อยู่เงียบๆวันละ3 นาที อย่าตัดสิน พักสักครู่ หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ตระหนักรู้ว่า ลมหายใจเข้า คือความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ลมหายใจออก คือความเมตตาของพระองค์ต่อทุกคน ระลึกรู้ว่า เรากำลังอยู่ในอ้อมพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ผู้ทรงรักเรา โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น จดหมายจากนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1 อย่าตัดสินเรื่องใดๆก่อนจะถึงเวลา จงรอคอยจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา พระองค์จะทรงฉายแสงให้ความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดปรากฏชัด และจะทรงเปิดเผยความในใจของทุกคนให้ปรากฏ เมื่อนั้นทุกคนจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้าตามสมควร แต่ละคนต่างมีเหตุผลสำหรับการกระทำของตนเองเสมอ ไม่ว่าการกระทำนั้นจะดีหรือไม่ จะถูกหรือผิด ใช่แล้ว บ่อยครั้งเราตัดสินการกระทำของผู้อื่น ตามความคิดของเรา โดยที่เราไม่รู้ความจริงเลยว่า อะไรที่ทำให้เขาทำสิ่งเหล่านั้น มันเป็นความลับที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเราแต่ละคน เป็นการถูกต้องแล้วที่เราควรจะรอคอย จนกว่าความจริงทั้งหมดจะปรากฏชัด เพราะแม้แต่ตัวเราเอง บ่อยครั้งเราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าทำไมเราจึงทำเช่นนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่ล่วงรู้ถึงเหตุผลของเขาและของเรา และเมื่อถึงเวลา พระองค์จะทรงเปิดเผยให้ทุกคนรู้ และวันนั้นทุกคนจะได้รับคำชมเชยจากพระองค์ตามสมควร เมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้ เรารู้สึกอย่างไรบ้าง ถ้าเราเป็นคนที่ทุกคนตราหน้าว่าทำผิด เราคงจะรู้สึกได้รับความบรรเทาใจในความผิดของเราบ้างใช่ไหม องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความเมตตาเสมอ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของลูก ลูกได้ทำผิดต่อพระองค์ และทำผิดต่อผู้อื่นมาโดยตลอด คำเตือนของพระองค์ในวันนี้ทำให้ลูกรู้ว่า แต่ละคนต่างมีความลับ มีบาดแผลที่ซ่อนอยู่ในใจลึกๆและผลักดันให้ทำสิ่งต่างๆลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเข้าใจลูก ขอพระองค์ได้โปรดช่วยลูกให้เข้าใจผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงเข้าใจลูก ขอพระองค์ประทานความสุขุมรอบคอบ การมีสติที่จะยอมรับ และเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่น โปรดช่วยลูกอย่าได้ซ้ำเติมพวกเขาด้วยการตัดสิน แต่โปรดช่วยลูกให้มีความเมตตาต่อทุกๆคน ขอพระองค์ได้โปรดประทานความสว่างแก่ลูกและทุกๆคน ให้มองเห็นและเข้าใจถึงบาดแผลที่ซ่อนอยู่ลึกๆในหัวใจของตนเอง และขอพระองค์ได้โปรดประทานการเยียวยารักษา เพื่อลูกและเราแต่ละคนจะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันเพราะความเจ็บปวดและบาดแผลของตน อาเมน